ที่เป็นปัญหาใหญ่ในสังคมไทย แล้วก็ส่งผลกระทบต่อปัญหาหลาย ๆ อย่างที่ตามขึ้นมานะครับ จากที่เราได้รวบรวมจากประเด็นที่เพื่อน ๆ ได้มาเขียนเอาไว้นะครับ เราสามารถรวบรวมประเด็นได้เป็นประมาณนี้นะครับ ก็คือวิกฤตของตรรกะวิบัติเนี่ยอย่างแรกคือ เราไม่สามารถแยกแยะประเด็นได้ ในการที่เราจะเถียงหรือการพูดคุยกันทำให้เรานำเอ่อข้อมูลต่างๆเนี่ยมาจับชนกันพูดคุยคนละเรื่องเดียวกัน อย่างเช่นที่เราจะเห็นได้ อย่างเช่น ความดีกับความถูกต้อง บางครั้งเวลาเมื่อคนหนึ่งคนใดเนี่ยได้ทำผิด แต่ว่าเรากลับใช้ความถูกต้องเนี่ยเป็นตัวที่จะมาแก้ต่างให้เขาคือ เป็นการยกเรื่องอีกเรื่องหนึ่งเนี่ยที่จะมาคุยเพื่อกลบเกลื่อนอีกเรื่องหนึ่งซึ่งมันเป็นตรรกะวิบัติที่ไม่ถูกต้องนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือค่านิยมกับความถูกต้อง ค่านิยมกับความถูกต้องก็คือ บางครั้งสิ่งที่คนเราเนี่ยได้ทำต่อๆกันมาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งที่ถูกต้องเสมอไปนะครับ อย่างเช่นตัวอย่างนะครับ เชิญตัวอย่างครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวมา
เฮ้ยแก จะไปไหนอ่ะ
จะขึ้นไปป่วยชั้นสองอ่ะ
เอ้าแล้วเอาขนมขึ้นไปกินได้หรอ
เออทำไมทำไม่ได้อ่ะ
เฮ้ยแต่มันก็มีป้ายบอกนะว่าห้ามขึ้นไป เอ้ยห้ามเอาขนมขึ้นไปกินอ่ะแล้วเอาขึ้นไปอย่างนี้ได้ยังไง
แต่คนนู้นก็ทำนะ คนนี้ก็ทำเห็นปะ
แกมองสิมองรอบๆสิเอออะไรของแกอะ
เห็นไหม
นี่นะครับก็คือตัวอย่างของค่านิยมกับความถูกต้อง ซึ่งเราเห็นว่าบางครั้งเนี่ยค่านิยมที่เราได้ทำกันเนี่ยไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้องไม่ได้สิ่งที่ทำตามกฎที่เขาตั้งเอาไว้นะครับ อีกปัญหาใหญ่หนึ่งที่เราได้รวบรวมก็คือการเหมารวมครับ การเหมารวมเนี่ยบางครั้งเราก็ ออกมาเป็นในตัวอย่างของว่าการให้นิยามคำที่ ไม่ครอบคลุมอย่างเช่น คนดีต้องไม่โกง แสดงว่าถ้าถ้าคนที่ไม่โกงเนี่ยก็คือคนดี แต่บางครั้งเนี่ยคนที่ไม่เคยโกงอะไรในชีวิตเนี่ยแต่ไปฆ่าคนอื่นเขาอาจจะเป็นเขาอาจจะไม่ใช่คนดีอย่างที่เราบอกว่าคนดีต้องไม่โกงนะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือการที่เรา รวมคนคนหนึ่งแล้วก็ ระบุลักษณะนิสัยของเขาว่าเขาเป็นแบบนี้อย่างเช่นติ่งเกาหลีบ้าผู้ชายนะครับ ซึ่งก็มีตัวอย่างเหมือนกันครับ
เฮ้ยน่ารักเนาะดูดิเฮ้ยน่ารักมากเลย
เฮ้ยดูอะไรอ่ะ
ดูเกาหลีอยู่อ่ะดูไหม
เฮ้ย
น่ารักมากเลยอ่ะ
อีพวกติ่งเงี้ยบ้าผู้ชายชัวร์
แต่นี่มันผู้หญิงนะเป็นเกิร์ลกรุ๊ปอ่ะ
ใช่อ่ะก็ก็เป็นติ่งเกาหลีอ่ะก็ต้องบ้าผู้ชายป่ะ
แต่นี่เป็นผู้หญิงอ่ะทำไมต้องเหมารวมด้วยอ่ะ
เออ เข้ากันดีจัง
นี่นะครับก็คือปัญหาที่เราได้รวบรวมมาต่อไปนะครับ ท่านบอสนะครับจะมาพูดถึงทางออกของปัญหาตรรกะวิบัติ
ครับจากการสรุปแผนผังข้างล่างนะครับ สิ่งที่เราจะเห็นได้เนี่ยก็จะมี อันดับแรกนะครับคือเคารพความแตกต่างนะครับ อันดับแรกในการการที่เราจะแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันเนี่ย ถ้าเกิดเราไม่เปิดใจยอมรับความแตกต่างที่เพื่อนหรือคนที่เราแสดงความคิดเห็นด้วยมีเนี่ย มันก็เป็นไปได้ยากที่เราจะรับฟังเขาแล้วเราก็จะพยายามเถียงเพื่อที่จะเอาชนะเขาโดยที่เราไม่สนใจหรอกว่าเหตุผลที่เราใช้นั้นจะเป็นเหตุผลที่มีน้ำหนักเพียงพอหรือไม่ อาจจะเป็นเหตุผลที่วิบัติแล้วก็ไม่ได้มีสาระอะไรเลยก็ได้ครับ เพียงเพื่อที่ต้องการชนะ ต่อมานะครับคือการรับฟังความเห็นและหาข้อมูลหลาย ๆ ด้าน จนได้ข้อสรุปนะครับ อย่างที่บอกครับการรับฟังความเห็นจากทุกคนเนี่ยบางทีเนี่ยในสิ่งเดียวกันที่เราเห็นเนี่ยเราไม่สามารถมองเห็นได้ทุกด้าน เช่น คุณกำลังมองกล่อง คุณกำลังมองโคนไอติมก็ได้ครับ ถ้าคุณมองจากข้างบนลงมาเนี่ยคุณเห็นเป็นวงกลม แต่ถ้าคุณมองจากด้านข้างคุณอาจจะเห็นเป็นแนวสามเหลี่ยม ซึ่งอย่างเนี้ยมันจะทำให้จริงๆมันคือสิ่งสิ่งเดียวกัน แต่คนเห็นในสิ่งคนละด้านกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่เราฟังทุกด้านเพื่อที่ได้ข้อมูลมาเนี่ยมันอาจจะทำให้ข้อมูลตรงนี้สมบูรณ์ยิ่งขึ้นก็ได้ครับ ต่อมาครับพูดคุยกันให้ตรงประเด็นนะครับ อันดับแรกคือถ้าเกิดเราสังเกตจากการที่คนมาแสดงความคิดเห็นซึ่งกันและกันเนี่ยเราจะเห็นได้ว่ามันเริ่มจากประเด็นแรกประเด็นเดียว แต่สิ่งที่คนเถียงกันเนี่ยกลับไม่ได้อยู่ในประเด็นแรกเลย เพราะต่างคนเนี่ยต่างที่จะชนะกันให้ได้ พอคนนี้พูดมาแล้วก็จับผิดคำพูดของคนอื่น แล้วเอาคำพูดของคนอื่นนั้นไปขยาย แล้วก็ตีความใหม่ เพื่อที่จะบิดเบือน แล้วก็ทำให้เรื่องนี้ออกนอกประเด็น เพราะฉะนั้นเนี่ยอันดับแรกคือเราต้องพูดคุยให้ตรงประเด็นแล้วแยกให้ได้ครับว่าประเด็นที่เรากำลังเถียงอยู่เนี่ยมันเป็นประเด็นที่เราต้องการจะเถียงแต่แรกหรือไม่นะครับ ต่อไปพูดคุยโดยปราศจากอคตินะครับ แน่นอนครับ ถ้าเกิดสมมุติเรามีอคติ สมมุติเราเดินเข้ามาเนี่ยแล้วเราไม่ชอบใครสักคนหนึ่ง มีเพื่อนมาบอกว่าคนนั้นเป็นคนดียังไงเนี่ย ต่อให้เราฟังมา แต่ถ้าเกิดเรายังรู้สึกว่าเรามีอคติกับเขาเราไม่ชอบเขาเนี่ย ให้เขาพูดว่าเขาเป็นคนดีเป็นเทวดามาจากไหน เราก็ไม่เชื่อเขาหรอกครับ แล้วเราก็จะเถียงเขาให้ได้ ซึ่งตรงนี้ก็จะนำมาซึ่งตรรกะวิบัติเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมาก็คือมีตรงกลางให้ทุกคน คือเราต้องมีพื้นที่ให้ทุกคนสามารถแสดงความคิดเห็นออกมาได้ ถ้าเกิดเราไม่มีพื้นที่ คือเราเป็นคนใจแคบครับ ไม่เปิดพื้นที่ให้ใครแสดงความคิดเห็นออกมาเลยเนี่ย เราก็จะไม่มีวันได้รู้ความคิดเห็นของเขา ซึ่งบางทีมันอาจจะเป็นความคิดเห็นที่ถูกต้อง แล้วตรรกะเราเองก็ได้ที่อาจจะเป็นตรรกะวิบัติครับ เสร็จคราวนี้เนี่ย ทั้งหมดที่สรุปมาเนี่ย มีสิ่งหนึ่งก็คือที่เราไม่ได้เขียนลงในนี้นะครับ ก็คือการเหมารวมเนี่ย คือสิ่งที่สำคัญที่สุดคือเราอย่าเอาแค่คนคนเดียวเนี่ยมาตัดสินคนทั้งโลกครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ